สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเอฟเฟกตัวหนึ่งครับในโปรแกรม After Effects นะเอฟเฟกที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเอฟเฟกที่จะทำให้แบบเส้นต่างๆของเราถ้าเกิดเราวาดไปในโปรแกรม After Effects เนี่ยอาจจะวาดเส้นกรอบ อาจจะเป็นวาดเส้นตรง เส้นเฉียงเส้นโค้งอะไรเงี้ยเวลาเราวาดขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยเราอยากจะให้แบบเส้นมันแบบวิ่งจากจุดเริ่มต้นไปจุดท้าย วิ่งจากจุดท้ายมาจุดเริ่มต้น หรือจะวิ่งจากไหนอะไรเงี้ยเอฟเฟกที่ผมจะมาสอนในคลิปนี้เนี่ยมันจะทำให้แบบเส้นเหมือนมันเป็นเส้นวิ่งได้นะอาจจะเป็นแบบเส้นจากจุดเริ่มต้นเนี่ยวิ่งวิ่งไปหรืออาจจะเป็นเส้นกรอบเนี่ยค่อยๆ เริ่มออกมาจากกรอบเนี่ยแล้วก็วิ่งบรรจบกันหรืออะไรเงี้ยจะเป็นเอฟเฟกต์ Trim Path นะในโปรแกรม After Effects นะครับไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม After Effects นะครับ ก่อนอื่นก็คือเราจะต้องสร้าง comp มา 1 comp นะ ก็คือคลิกขวาครับ New Composition นะ อันนี้ผมก็ต้องบอกทุกคลิปนะสำหรับวิธีการสร้าง comp นะ เผื่อบางคนเนี่ยที่อาจจะเข้ามาแล้วอาจจะยังไม่ได้ย้อนดูคลิปเก่าๆของผมนะ บางคนก็อาจจะเพิ่งเริ่มมาดูเนี่ย ก็จะได้สร้าง comp เป็นนะ ก็คือผมจะสร้างเป็น 4K ไปเลยแล้วกันนะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสร้างขนาดไหนก็สร้างนะ ผมจะสร้างเป็น 30 เฟรม แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยduration 10 วิแล้วกัน กดโอเคเลย จริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะต้องใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องมีเหมือนเป็นเส้นกรอบเส้นต่างๆ ที่เราจะวาดขึ้นมาได้นะแต่ผมจะสร้างเป็น background ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆก่อนแล้วกันอ่ะ background ผมก็จะใส่เป็น background สีนี้กดโอเคกดโอเค แล้วก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยก่อนที่จะใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องมีเส้นต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเส้นขอบของวงกลม เส้นกรอบสี่เหลี่ยม หรือจะเป็นเส้นตรงยาวๆเลยก็ได้ หรือจะเป็นเส้นโค้งก็ได้หมด เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสัก 2-3 แบบแล้วกันก็คือเป็นสี่เหลี่ยมก่อนแล้วกันง่ายๆ ก็คือสี่เหลี่ยมแต่เราไม่ควรจะต้องใส่ fill นะ เพราะว่าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะไม่เหมาะกับการใส่ fill นะ มันจะเหมาะกับการใส่ stroke อย่างนี้นะเดี๋ยวเราลองวาดขึ้นมาสัก 1 อันประมาณนี้สี่เหลี่ยมเอฟเฟกต์ที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆมาเปิดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมา เปิดลูกศรลงมานะแล้วกด add ตรงนี้นะ อย่างที่ผมบอกเนี่ยเอฟเฟกต์มันชื่อว่า Trim Path ใช่ไหมนี่ครับกดไปเลย แล้วก็เปิดตรง Trim Path ลงมา แล้วก็ให้เพื่อนๆครับดูตรงส่วนของคำว่า end นะ มาดูในส่วนของคำว่า end ตอนนี้มัน 100% 100% เนี่ยเท่ากับว่ากรอบนี้เนี่ยมันเต็มแล้วเต็ม 100% แล้ว ถ้าเกิดเราลดลงเนี่ยกรอบมันก็จะลดลงอย่างเงี้ยเห็นไหมก็คือเอฟเฟกที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นั่นเอง ซึ่งจริงเอฟเฟกตัวนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปแบบแต่เป็นแบบสอนสร้างนู่นสร้างนี่อะไรเงี้ย ซึ่งมีเอฟเฟกตัวนี้เนี่ยอยู่ในคลิปนั้นๆด้วยนะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะมาแนะนำโดยเฉพาะเลยแล้วกันว่าเอฟเฟกตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้าง work อ่ะ ผมว่ามันเจ๋งมากอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้นะ ตอนแรกๆที่ผมใช้โปรแกรม After Effects เป็นเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่าจะหาใน YouTube ว่าอะไรว่า ก็ไม่รู้ว่าจะต้องพิมพ์ว่าอะไรอะ่ะแล้วก็ไปดูคลิปฝรั่งมาเรื่อยๆเนี่ยกว่าจะเจอไอเอฟเฟกตัวนี้เนี่ยกว่าจะใช้เป็นเนี่ยโอ้โหใช้มาสักพักหนึ่งเลยนะกว่าจะใช้ไอการทำให้เส้นวิ่งตัวนี้ได้เนี่ยต้องดูคลิปของฝรั่งนะถึงจะรู้เรื่องพวกนี้นะแล้วก็ผมคิดว่าเอฟเฟกตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีมากๆก็เลยอยากจะมาลองทำคลิปนี้เนี่ยให้เพื่อนๆได้รู้จักเอฟเฟกตัวนี้กันนะว่าเอฟเฟกตัวนี้เนี่ยมันดีขนาดไหนถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องไปดูคลิปของพวกฝรั่งนะถึงจะรู้พวกเอฟเฟกพวกนี้นะอ่ะก็มาดูที่เอฟเฟกที่เราใส่ลงไปก็ดูในส่วนของ end ใช่ไหมเราก็ลองเลื่อนดูได้หรือถ้าเกิดเป็นส่วนของ start เนี่ยมันก็จะเป็น start จากจุดนี้นะแล้วก็ลดลงเพื่อนๆลองดูไอ้ start เนี่ยมัน 0% ใช่ไหมลองเพิ่มดูเห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆลองเอาแบบเราอาจจะลองปรับแต่งดูว่าเราอยากจะให้มันเริ่มจากจุด start หรือเริ่มจากจุด end อะไรเงี้ยก็แล้วแต่แต่ในคลิปนี้ผมอาจจะชอบให้มันแบบเริ่มจากจุดนี้แล้วก็วิ่งตามเข็มนาฬิกาไปนะอย่างเช่นอย่างนี้เราก็เลื่อนมาที่0เลยก็ได้ตรง end นะเลื่อนมาที่0แล้วก็กดนาฬิกาจับเวลาเส้น playhead อยู่เฟรมแรกแล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead ออกมาสักหน่อยหนึ่งแล้วเราก็เลื่อนตรง end เนี่ยไปที่100ลอง play ดู นี่ครับมันก็จะวิ่งไปอย่างนี้นะเอฟเฟกที่เราจะมาใช้ในคลิปนี้แล้วก็สำหรับเอฟเฟกตัวนี้เนี่ยมันยังมีตรงนี้คำว่า offset นะเพื่อนๆลองดูคำว่า offset offset เนี่ยมันหมายความว่ามันเหมือนจะเลื่อนจุดไอ้ตรงจุดเริ่มอ่ะมันจะหมุนจุดเริ่มต้นอ่ะลองเลื่อนดูนะ เนี่ยครับเห็นไหม ไอระยะเส้นนี้เนี่ยมันยังเท่าเดิมนะระยะเส้นเท่าเดิมแต่มันจะหมุนจุดเริ่มสมมุติเพื่อนๆสร้างกรอบขึ้นมาเนี่ยแล้วเราอยากให้จุดเริ่มเนี่ยมันมาเริ่มตรงมุมซ้ายๆตรงนี้เพื่อนๆก็หมุนไปอย่างเงี้ย หมุนไปอย่างงี้ให้มันเริ่มจากมุมนี้ใช่ไหมลองเล่นดูจากทีแรกเห็นไหมมันก็จะค่อยๆเริ่มจากจุดนี้นั่นเองลองเพลดูฟึบ นี่เป็นไงประมาณนี้ แล้วก็ไอ้พวกปรับกราฟ keyframe เนี่ยเพื่อนๆก็กด F9 เอานะแล้วก็มาปรับกราฟอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือพื้นฐานปกติของการปรับกราฟนะ ลอง play ดู ฟึบ นี่ แล้วก็สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้มันแบบ ให้มันวิ่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็ให้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันหมุนไปด้วยนะเราก็เอาเส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกใช่ไหมแล้วกดในส่วนของ offset ด้วยกดนาฬิกาจับเวลาของ offset แล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยออกมาสักประมาณนี้ก่อนก็ได้แล้วเราจะได้เห็น เราจะได้รู้นะว่าจุดนี้มันเป็นจุดเริ่มเราก็หมุนไปอย่างนี้หมุนไปอย่างนี้หมุนไปอย่างนี้เราหมุนจุดเริ่มไปด้วยแล้วเราก็เลื่อน keyframe นี้เนี่ยให้มันเท่ากับตัว keyframe นี้ ปุ๊บแล้วเราก็ลากคุม keyframe ทั้งหมดกด F9 ใหม่แล้วก็ปรับกราฟใหม่ อย่างนี้ ฟึบ แล้วลอง play ดูเส้นเนี่ยมันก็จะวิ่งไปด้วยพร้อมกับจุดเริ่มเนี่ยมันก็จะวิ่งไปด้วยอย่างเงี้ย เป็นไง มันเหมือนกับแบบหางเนี่ยมันจะไล่กินหัวไปด้วยเห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นแบบมันก็จะดูดีขึ้นน่ะดีกว่าไอ้จุดเริ่มเนี่ยมันอยู่กับที่เฉยๆอ่ะอันนี้คือแล้วแต่งานนะแต่คือผมก็จะแนะนำไว้ว่าเพื่อนๆอยากจะได้ประมาณไหนเผื่อบางคนเนี่ย ชอบแบบประมาณนี้อ่ะก็ หมุน offset ไปด้วยพร้อมกับตัว เส้นวิ่งไปด้วยก็จะประมาณนี้ ไอ้กรอบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จัดการกันเอานะว่าเราอยากจะได้กรอบเส้นเล็กเส้นใหญ่ขนาดไหนแล้วก็กรอบเนี่ยยังสามารถปรับแต่งได้ก็คือมาที่ rectangle ตรงนี้นะ ยังสามารถปรับได้เราอยากปรับกรอบเล็กใหญ่ขนาดไหน ว่ากันไป อันนี้ในส่วนของกรอบสี่เหลี่ยมนะแล้วก็กดลบไปก่อนมาในส่วนของจริงๆวงกลมก็สามารถทำได้คือตรงนี้สามารถทำได้เหมือนกันหมดที่เป็น stroke นะสามารถทำได้เหมือนกันหมดผมข้ามไปแล้วกันไอ้ตรงวงกลมอะไรพวกนี้ทำได้เหมือนกันหมดแต่ผมจะมาพูดในส่วนของ Pen Tool แล้วกัน Pen Tool ก็สามารถทำได้ก็กดไปแล้วเราก็กดแค่ stroke นะ fill กด none ไว้ที่ผมจะต้องมาพูดถึง Pen Tool เนี่ยเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้เส้นโค้งอย่างเงี้ยเผื่อบางคนนะเผื่อบางคนอยากได้เส้นโค้งสมมุติหรือเราไม่ได้อยากได้เส้นโค้งเนี่ยเราอยากจะได้เส้นแบบเส้นอย่างเงี้ยเส้นอะไรเราก็วาดไปนะอันนี้สมมุตินะสมมุติวาดขึ้นมามั่วๆนะมันก็ยังสามารถทำได้เหมือนกันก็กดไป Trim Path เปิดลงมา ลองเลื่อนดูเนี่ยครับเห็นไหม มันก็ทำได้เหมือนกัน ไอ้เส้นตรงนี้เนี่ยผมวาดมั่วๆนะเพื่อนๆก็เห็นว่าผมวาดมั่วๆเพื่อนๆจะวาดเส้นยังไงก็วาดอย่างที่ผมเคยทำคลิปสอนแผนที่มั้งผมก็เอาแผนที่เนี่ยมานั่งวาดตามแผนที่นะแล้วก็ให้เส้นแผนที่เนี่ยมันวิ่งไปเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมสอนแผนที่ได้นะก็จะทำในกรณีเหมือนกันกับคลิปนี้เลยนะแต่อย่างในคลิปนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องหมุนตรง offset ก็ได้นะถ้าเกิดเราวาดเป็นเส้นแบบ pen tool อย่างนี้นะเราอาจจะไม่ต้องให้มัน offset เราจะต้องให้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันค้างอยู่อย่างนี้เนี่ยแหละถูกแล้ว แล้วก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปสอนไปนะว่าเพื่อนๆยังสามารถทำเป็นเส้นปะได้ก็คือ ผมบอกไปคร่าวๆแล้วกันในคลิปนี้จริงๆผมเคยทำคลิปสอนมาแล้วนะกดบวกลงมาเห็นไหมมันเป็นเส้นปะแล้วเราก็ลองปรับดูเห็นไหมปรับดูไปดูคลิปที่ผมสอนเป็นเส้นปะแบบเต็มๆได้นะผมได้สอนไปเรียบร้อยแล้ว ก็ลองปรับกันดูอย่างนี้ แล้วก็อะไรประมาณนี้คร่าวๆแล้วเราก็มาปรับตรงนี้ ปรับอย่างนี้ ฟึบเห็นไหม แล้วเพื่อนๆลองดูเส้นมันวิ่งนะ นี่เป็นไง สวยงาม งอ ก็นั่นแหละครับคือ Trim Path ผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้ทำแบบ After Effects บ่อยๆเนี่ย เอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยยังไงก็ต้องรู้แน่นอนเพราะว่า มัน ผมว่าทุกงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทุกงานเนี่ยมันต้องได้ใช้บ้างแหละเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างสำคัญมากๆในโปรแกรมตัดต่อหรือโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยมันไม่มีเอฟเฟกตัวนี้ให้ใช้นะจะทำงานอะไรแต่ละงานเนี่ยมันก็ต้องจะเข้ามา After Effects เนี่ยแหละมันถึงจะมีเอฟเฟกหรือเครื่องมืออะไรที่ค่อนข้างพร้อมกว่านะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเอฟเฟกตัวนี้เอาไว้แล้วกันนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนอยากให้สอนอะไรในโปรแกรม Premiere Pro After Effects Photoshop เนี่ยคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ